YouTube ทวิต มาหนูลองวอร์มก่อนนะคะวันนี้ เฮ้ย นั่งได้ไหมเนี่ย แชทสด มามุ้ยเนี่ย เขานั่งกันตรงไหนอ่ะ เราไม่รู้จริงๆเนี่ย ตา ตอบ อ๋อ ดีเลย์720 วิ หนูก็ว่า หนูก็นั่งแบบ ดีเลย์12 นาที ก็น่าจะมาตอน 6 โมง 2 นาที น่าจะประมาณนี้ อ๋อ ตายละ หนูไม่เคย stream delay ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ หนูอาจจะไม่ได้คุยกับ พี่ๆน้องๆนะคะ ก็ เพราะว่าหนู delay เด้อสู แต่ว่าเริ่มจริงๆอะทุ่มนะคะ หนูไม่รู้ว่าเขาคุยห้อง รวมที่ไหน อ๋อเขามีไว้แชทของทีมให้นะคะ อ๋อ เออ หนูไปนั่งในห้องเมนเฉย ปาเรา กว่าจะ10 นาทีหนูว่าพี่ๆน้องๆน่าจะแบบไม่ได้รอหนูตอบแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้หนูแข่ง TPP นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รอดูก่อนว่ามันจะเป็นไง ตอนนี้หนูอาชีพไปก่อน หนูไม่ได้คุยด้วยนะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถ ดู stream ได้ไลฟ์สดได้เต็มๆนะคะ ที่ช่อง pubg Battleground นะคะ ช่องเพจ PUBG หลักนะคะ ของ ลิงก์หนูแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เออหนูไม่ได้แปะในลิงก์นี้นะ หนูไปแปะในลิงก์ที่อีกลิงก์ เอ้ยไม่ใช่ หนูจะไปแปะใน ไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนแข่งแล้วนะคะ ตอนนี้วันวอร์มวอร์ม วอร์มใส่วอร์มเฉยๆ กล้องอยู่ไหนนี่ กล้องอยู่นี่ หนูซ้อม <laughs> กล้องอยู่นี่ โอเค ไป let's go.